1 ปีที่ผ่านไปมันจะไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะครับ ถึงจะย่างเข้าสู่ปีใหม่ก็ตาม ถ้าปีนี้เรายังใช้ชีวิตเหมือนกับปีที่แล้ว และปีหน้าเราก็ยังใช้ชีวิตเหมือนกับปีนี้อยู่เหมือนเดิม ถึงเวลาจะเปลี่ยนไป 80 ปีนะครับ มันก็เหมือนกับว่าเรามีชีวิตแค่ 1 ปี 79 ปีก็ซ้ำๆซากๆเหมือนกับ 1 ปี เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดก็คือว่าวันนี้นะครับ มันจะเปลี่ยนไปกี่ปีก็แล้วแต่ครับ เราเปลี่ยนตัวเองได้แค่ไหน เราปรับตัวเองได้แค่ไหน ปีที่แล้ว เปรียบเทียบกับปีนี้ ปีนี้เราดีขึ้นกว่าปีที่แล้วยังไง และปีหน้าเราจะตั้งเป้าหมายให้ดีกว่าปีนี้ยังไง นั่นคือสิ่งสำคัญนะครับ เพราะฉะนั้นน่ะในช่วงส่งท้ายปีเก่าย่างเข้าสู่ปีใหม่นะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ วันนี้เราจะกลับมาทบทวนตัวเองยังไง ว่าที่ผ่านมานะครับ เรามีจุดดียังไง มีจุดที่ต้องแก้ไขยังไง เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญก็คือว่าเราจะต้องไปแก้ไขจุดที่มันจำเป็นที่จะต้องแก้ไข ส่วนสิ่งที่ดีอยู่แล้วก็เสริมให้มันดียิ่งขึ้นไป เพราะฉะนั้นสำคัญก็คือว่าจะปีไหนก็แล้วแต่ครับ มันสำคัญที่บอกว่าเราปรับตัวเองให้เปลี่ยนในทางที่ดีขึ้นได้จริงไหม หรือเรายังทำแบบเดิมๆ เหมือนทุกๆปีที่ผ่านมา ผ่านไปกี่ปีก็แล้วแต่ครับ มันจะไม่มีความหมายอะไรเลย ถ้าเราไม่เปลี่ยนแปลงตัวเองในทางที่ดีขึ้น คิดใหม่ เรียนรู้สิ่งใหม่ ลงมือทำแบบใหม่ๆ เราจะได้ผลลัพธ์แบบใหม่ๆในชีวิต ชีวิตที่เราต้องการขึ้นอยู่กับตัวเรา ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ ผลลัพธ์ในชีวิตของเรา อยู่ที่เราเป็นตัวกำหนดครับ ขออวยพรทุกท่านนะครับ ประสบความสำเร็จในปีหน้าและก็ปีถัดไป และมีคุณภาพชีวิตที่ยอดเยี่ยม อย่างทุกท่านต้องการครับ ผมอวิรุทธ์ มูลเอก อวิรุทธ์ PNI